ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย สวัสดีครับ ผมมาริโอเมาเลอร์ครับ ผมเป็น brand ambassador คนใหม่ของทาง Lazada ครับ วันนี้นะครับผมก็มาถ่ายภาพโปรโมทนะครับของทาง Lazada ครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะโอเองก็เป็นคนที่ใช้แอปของ Lazada อยู่แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานของโอนะครับ ชิ้นใหม่เลยนะครับกับทาง Lazada นะครับ แล้วก็อย่าลืมโปรเด็ดๆนะครับ มีตลอดปีเลยครับ แล้วเจอกันครับ
Lazada.